เอสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้วันพระ ธรรมดา ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินอยู่ก็จะ เที่ยงแล้ว แต่ผมมีไอ้นี่มาวันนี้ นี่แหละ มะม่วง ม่วง มะหวาน ผมเห็นมะม่วงแล้วผมนึกถึงตอนสมัยอ่าผมเรียนอยู่นั้นอ่าชั้นประถม โรงเรียนวัดลิงขบ ผมเคยเป็นอ่า หัวหน้า กลุ่มลูกเสือหมู่จระเข้ผมไปลักมะม่วงหลังโรงเรียนเขากิน ท่านผู้ชม หอมมากเลย อืม เปรี้ยวอ่ะ โอ้ ตัวทำอย่างไรมีกุ้งความเนี่ย อืม โอ้ รสชาติมันเยี่ยมเลย มันทำให้อ่า ลูกตาผมรู้สึกสว่างขึ้นมาทันทีเลยท่านผู้ชม อืมรสชาติมันเยี่ยมมากเลย มันเป็นอาหารว่างอโนชะ สำหรับคนที่ชอบง่วงนอนนะ นี่นี่นี่ นี่พริกเกลือนี่มีกุ้งนะกุ้งแห้งก็มีท่านผู้ชม โอ้ อืม รสชาติมันเจ๋วจริงๆเลย เพื่อได้อรรถรสในการกิน มะม่วงนี่ แช่เย็นทั้งหน่อยก็ผมว่ามันใช้ได้เลยนะ อืม ไม่มีในผมเด้อ ในบางๆเด้อ <laughs> เปล่าคำไม่ใหญ่หรอก อืม อ่า อ่ะ